ปู่จะมาเฮ็ดเป็นคนเดียวอย่างมันอันตราย
ครับ
บ่เฮ็ด
ค่ะ
ก็มันอันตราย
ค่ะ
หนึ่งละทั้งเจ้าคณะอำเภอที่เป็นคือปู่เดือนชัย
แม่น
ไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้
<laughs>
ให้ถ่ายให้ถ่ายอยู่แต่ว่าบ่ให้ถ่ายหน้า
ค่ะ
ให้มาถ่ายได้
แม่นครับผม
บ่ห้ามบ่แพงดอก
ครับผม
ให้ถ่ายได้
ก็บ่อวดเก่งอวดอุตริเนาะ
เพราะว่า เขาเจ้าก็เว้าเพื่อนว่าผู้แสวงหาโชคลาภเนาะ
ครับผม
อาจารย์ใดดี อาจารย์ใดดัง อาจารย์ใดแม่น เบิ่งหลายพร้อมเด้บาดนี้เขาก็รอตั้งแต่คลิปของพระหัตถ์
ค่ะ
J แดงน่ะโทรมาของ J แดงกับพระหัตถ์นี่คนดูเยอะนะแต่ว่ามื้อเช้าก็โทรมาก่อนเบอร์ของ J แดงโทรไป บางทีก็ไม่รับวันนั้นก็โทรไลน์เข้ามาขอเบอร์พระอาจารย์ ขอบัญชีด้วยมันก็เลยเอาลงไลน์เขา
ครับผม
กดเข้าไปไลน์ขึ้นปุ๊บ
ครับ
ขอหมายเลขบัญชี แล้วก็งานกฐินนี่ก็จะโอนมาช่วยพระอาจารย์สร้างกุฏิว่านั่น
ครับผม
ก็เลยหุ้นสวิตเซอร์แลนด์
ปาดไก่
ค่ะ
โยมที่เบิ่งเครื่องคลิป J แดงมีหมู่อยู่สวิตเซอร์แลนด์หมดใด
ค่ะ
มัน
เบิ่งทั่วประเทศ
ไปฮอดไกลอยู่ดิ
ครับ
ไกลทั่วโลกปู่ทั่วโลกหลาย
อะ
เออหลาย
ทั่วโลก
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ครับผม
เพราะว่า
หลายประเทศเยอะ
มันสิ
เยอรมันก็หลาย
ครับจะแชร์
เบิ่งแล้วก็หนูก็แชร์ไปให้เพื่อนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ว่าซั่น
ครับ
แชร์ให้แน่แชร์หลายๆแชร์ไปเลยเลยโอ้พระหัตถ์ก็บอกว่า กดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ให้เพื่อนแน่ J แดงนำแน่แชร์ไปเลยเดี๋ยว
ครับผม
ดังๆดิแชร์ไปเลย แต่ว่าเจ้ามือเขากลัว
ขอบคุณค่ะ
หวยปู่ 578ว่าซั่น
ครับผม
วิ่งดีวิ่งดีเฉียบขาดจริงๆเขาว่า
ครับ
ไม่มีพลาด ว่างั้นก็บอกถ้าบ่ให้เก้าก็เอาสามแม่นบ่ล่ะ
<laughs> ครับผมแม่นอยู่ปู่
บ้านนี้ปู่เลยมาคิดเบิ่งบ้าจังได๋ก็เป็น 93คักๆเด้อผู้เฒ่านี่คือว่าผู้เฒ่าหาบไหเลยบอกว่าวิ่งไปเลย 9 กับ 3 มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์โอ้คือกล้าว่าว่าท่านโยม
ครับผม
<laughs> เฮ้ยบ่กล้าจังได๋มันบ่ทันได้พลาดเนาะ
<laughs> ครับผม
ปู่ก็มีสูตรคำนวณคันบ่เก่งอีหลีปู่ก็บ่กล้า
แม่น
ประกันปานนั้น
แม่นแม่นครับผม
คันผิดพลาดมานี่
แม่น
มันอยากอายโยม
<laughs> แม่น
แล้วก็บ่มีผู้เข้ามาเบิ่ง
แม่นครับ
คันผิดดูๆแม่นบ่ J แดง
แม่นครับผมแม่น
นั่นละปู่นี่มั่นใจหกอยู่นี่
หก
เพราะว่าวันศุกร์คือว่างหันนี่คือว่างันว่าวันพฤหัสวันพฤหัสนี่ปู่ก็บ่ได้คิดนำปู่ว่าแม่นบ่หกเป็นบ่งัน
ครับผม
ปู่บ่ได้คิดนำหก 12 3 เป็น3ที่หกปู่บ่ได้คิดนำเพราะว่าคันให้คิดนำมันสิเป็นคือวันศุกร์มันวันศุกร์นี่คืออยู่หกมีหก
ครับ
วันศุกร์บ้านนี้มันสิออกวันศุกร์บ่
วันศุกร์
วันศุกร์ระวังเลขเบิ้ล
ครับผม
66นี่มาย่านมันมา66 เพราะว่าหงสองตัว
หกหก หงสองตัว
หงสองตัว
ก็เป็น
คันมันบ่เอาทั้งบ่เอาหงไว้ทางนี้มันก็สิเป็นแบบว่า
ก็เป็นสิ
หกอยู่นี่เต่าอยู่นี่หงก็อยู่นี่แบบนี้นะ
เอาปูปูปูไม่ใช่บอก646บอก
หง646นี่
เออ
อืมหก
646เนาะ
อยู่ตรงกลางเนาะ
มันก็ถือคือเก่านั่นล่ะ466
องค์
ครับผม
กันนะ
อืม
แมนครับปู
ถือคือเก่า
ครับ
แต่ว่าเพื่อนว่ามั่นใจปูมั่นใจอยู่เดี๋ยวนี้นั่นมั่นใจ46เลขอยู่หัน46ตัวเดียว
แมนปู
ในคิดความคิดเด้
ครับ
คือว่าหันเลข4ตัว53 91 93แล้วก็ 33 อยู่ในนี่ปูมั่นใจคู่เดียว93
ครับ ครับผม ครับผม แล้วปูบอกมือสุดท้ายดิ
มือแรกเลย มือสุดท้ายนี่
ปูแห่ง 35
ก็ว่ามันตรงกันกับปูก็ ไปน้ำปูซะ
53กับ83เด้
35เออ
35กับ83
มันบ่ไปซ้ำบัดนี้มันมาเข้าอัน
เออ
ความฝันเนี่ยเหรอว่าผู้เฒ่าน่ะล่ะก็เลยว่าผู้เฒ่านี่จะบ่เป็นเก้าบ่แต่ว่า ผู้เฒ่านี่เก้าคักๆว่าผู้ชายพร้อมบัดนี้ผู้ชายก็ห้าบัดนี้อ้าว บ้า มันสิเป็น53หรือแม่น93นี่ไปมาก็มั่นใจ93ตัวบัดนี้
อืม
มั่นใจ93ที่สุดเลยเป็นหยังจังมั่นใจ93เจ๊แดง
ค่ะ
ก็มาคำนวณนั่นล่ะ
อืม
12 3เป็น36 3 กับ6บ่ไปนำกัน6 มันบ่มี3มาตัวเดียวเลขประมูลเก้า
ครับครับ อ๋อ
ค่ะอ๋อเลขประมูลเก่า
เห็นบ่ ประมูลเก้าบาทนี้
ครับ
โอ้เสียดาย
12 3เป็น36 3บ่มีเลขประมูลมา6ตรงกันพอดีเลย
อืม
เลขคำว่าเป็นเป่ากับออก46ทันที
46
เนี่ย
หนักหนักอยู่ปู
คันเจ๊แดงมาเองนี่บ่ถูกปู่
ฮะ
คันเจ๊แดงได้มาเองนี่ถูก
การ
บ่ได้มาบ่ได้เบิ่งคลิปเขาเลย
อ๋อ ก็คือแบบว่า มั่นใจแล้วอย่างนี้มั่นใจแล้วก็คือแบบว่า บ่มากก็ได้ปูให้ไปมั่นใจแล้วปูบ่เปลี่ยนเลข
ค่ะค่ะบ่
แมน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 
ปู่ก็บ่เคยเปลี่ยนเลข
ปูบ่เปลี่ยนเลข
ปูเป็นเหล็ก
ก็คือเน้นให้แล้ว
อ่ะ
เลขมากที่สุดที่สุดมากจนบ่มีแนวที่มากมัก46
ค่ะ เดี๋ยวเมียนี่ไปซื้อเอา
ปูมักหลาย
ถือรถเสร็จแม่
ไล่ซื้อแต่เดี๋ยวนี้แหล้ว
มัก 46
ซื้อรถแม่
ห้วย ซื้อจักแสน ซื้อไว้ตัวเดี๋ยวดังบ่ขายให้
ปูกับเบิ่งคือกันเบิ่งเขานี่คือกัน
เจ้ามือสิขายให้บ่แสน มื้ออื่นไปสว่าง
ปูกับเบิ่งคือกัน
ขาย
อ๋อ
อ๋อ
ทางเทิงงวดที่มาสองตัว ไปตัวหนึ่งเด้ปูกับเบิ่งคือกันเบิ่งเรามาประกอบ
หก
อ๋อ
ใส่เลขเด่นเลข
หกกับศูนย์เนาะ
ค่ะ
ติดเด้
ค่ะ
นี่เห็นบ่5 กับ
ค่ะ
9ออกน้ำกัดดอก93 เห็นบ่
อ
อืมืแมน
ม
3กับ4ก็ออก83เห็นบ่นี่6 กับ0
อืม
0บ่มีเหลือ6ตัวเดียวเห็นบ่
ค่ะค่ะค่ะ อืม
บ้านนี้ผู้ที่ไปจับเลขเลยเพราะว่า หัว93ออกน้ำกัน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ทั้ง
ข้างเทิง อืม
46ตัวเดียว
46
86ก็มีเห็นบ่
ค่ะ
เลขมันเด่น6อยู่นี่
อืม
นี่ละตัวกระเบื้องประกอบไปนี่ก็มาจับให้ยุ่มมานี่
ค่ะ
มาเอาเลขคูณเพราะว่าตัวใดมันจะอยู่เดี๋ยวตัวนี้เป็นหลัก10หลักหน่วยวางหัน3หลักหน่วยนี่3หลักหน่วยมันบ่มี1บ่มี7มันเหลือ9ผู้เฒ่ามันประกอบความฝันไปแน่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เลยมาจับมานี่ 16 กันยา 12 7เป็น8 14เจ๊แดง เห็นบ่ออก83เห็นบ่
อ๋อ
นี่12 7เป็น8 14เลขมา 8 8กับ4บ่ให้ซื้อมันออก 83มานี่12
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3เป็น36เลขซื้อได้2คู่35กับ39แต่ว่า3อยู่หลักหน่วยออก93เป็นบ่
อืม ค่ะ
มานี่ท่านว่าบ่บานี่
ค่ะ
ว่าบ่แม่นตุลาบ่16 ตุลาบ่
ตุลาตุลา 16 ตุลา
ตุลาดิครับ
นั่น
16ตุลา
เห็นบ่นั่น46เบอร์เวอร์12 3เป็น36เลขซื้ออยู่นี่ได้คู่เดียว46
อ๋อ46
นะ ช่วงนี้บ่มีนะบ่ได้มี6 12 3เป็น 36 3 ตีที่6 บ่มีมีคู่เดียวนะ
ค่ะอ๋อ มีหกตัวเดียวอืม
มันเข้ากับความฝันบัดนี้เต่า
ค่ะ จ้ะ
มันเนี่ยมันมาแบบนั้นแหละเพราะว่าปู่ก็เบิ่งซ่อมไปเลขเล่น7กับ 4มาอีหลีแล้วล่ะ4น่ะมั่นใจใส่วิ่ง4กับ6ไปเลย
อืม ค่ะ 4กับ6ไปเลยเนาะค่ะปูงวดนี้
ว่าความมั่นใจนั่นไม่จันมั่นใจ100%เลยล่ะไป
บ่มีเปลี่ยน เลขปูบ่มีเปลี่ยนจากเทียค่ะท่านผู้ชม
46น่ะ เพราะว่า
เนาะ
เต่าเด้ เต่าอยู่กลางเด้ หงอยู่สองข้างเด้
อืม
นั่นล่ะ เพื่อที่เป็น6 4 6 6 4 6 4 6หรือว่าจะเป็น4 6 6จังซี่นะแต่ว่าบ่เปลี่ยนเลขก็แล้วกันบ่เปลี่ยนเลขเพราะว่าเลขนั้นมั่นใจคือ46ตัวเดียว
อืม ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดิ
ค่ะ
ขามันที่เป็นบ้าอีหลีนั่นที่ หงสองตัวนี่หงอยู่ทางข้างนี่
ค่ะ
หงมันสองอยู่แล้วละ
ค่ะ
สองตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
คันนี้เป็นบ้ามันที่เป็นบ้า2 2 6กับ6 6คันมันหนีจากตัวนี้เราไว้
อ๋อ226
นั่นละ
26
26 กับ
กำลังวันศุกร์มี 21
ค่ะ
ครับผม
1บ่มีเอา2ไปใส่
สองใส่
2 6เลย
ครับ
คันนี้จาก46เนี่ยแต่ว่าปูนั่นว่าคาดการไว้ซื่อๆว่า26
ครับ ครับ
ค่ะ
ปูนั่นมั่นใจคือมั่นใจอยู่อย่างนี้ล้านเปอร์เซ็นต์คือ46ตัวเดียว
อืมสองตัวเดียว
อ๋อ
ปานนั้นละ
46
46ตัวเดียว
ถ้ามันเป็นไปได้คือ26กับอันกับ66
มั่นใจ
ผมก็มักที่ปลูกก้อนที่
อ๋อ
มั่นใจ 46
ปูจะบอก ผมมักแห้ง
อ๋อที่ปูว่า62เออ62ตัวมาจากไสเพราะว่าหกหงสองตัวอาจจะเป็น66
นั่นละนั่นละ
เออ อุ้ยปู466มันเคยออกเด้อ
นั่นแหละก็ย่านมัน
เคยเคย
สี่
ไปจังสั้น
466เคยออก
เคยออกปี
เคยออก
เออ
นี้ตัวครับมันออก
เพราะว่า
บนล่าง
หลาย
ปีนี้เนี่ย
พร้อม
ปีก่อน
อ่า
เลขเขามา
เนี่ย
บนล่างพร้อม
6 ประมูลกองสลาก
ล่างกับ 66
ค่ะ
6วันนี้12 3ก็เป็น 36
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันโดดใส่กันเนี่ยเปลี่ยนได้คือกันแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็น66นั่น50
อ๋อ
50นะ
เออค่ะ
ครับ
มีเปอร์เซ็นต์เป็น46นี่100%
อ๋อ แมน
เออค่ะเอาท่านผู้
เต็มเลย
มักผมมักที่ปู
ชม มั่นใจปูเว้าแล้ว
คือประหัดบอกนั่นล่ะว่ามัก46เนี่ยยิน
ผมมักปู
อืม
ผมมักก่อนที่ปูจะให้อีกผมมัก
เออเพิ่นว่า
ผมมักกองนี้ผมมัก46กับ 15 แต่ว่าตัดออกซะ15
เพิ่นมัก 46กับ 15 15ก็ไปลงล่างก็ได้
อืมผมมัก
แต่ว่าเลขปูส่วนมากจะเป็นตะบนนะเนาะ
บน
เป็นหยังผู้ต้องว่า
อ่า
93ว่างหัน
ข้างล่างก็หาหกตัว
4 กับ9 มาตัวหนึ่ง
มันยาก
อ๋อค่ะค่ะ
เห็นไหม
หาหกแล้วข้างล่าง
อ๋อสี่กับเก้ามาตัวหนึ่ง
ออก 93
อ๋อค่ะแล้วงวดนี้เดี๋ยวปู่
10 2 3เป็น 36เป็นว่าเอาเก้าไปใส่4 บ่มี
ปู่งวดนี้เดี๋ยว
บูก่อนนี้มันมาเขียน
นั่นเป็นหยังปูจังว่า46
งวดนี้ สี่กับเก้าบ่เอาเก้า
9นี่บ่เด่นปานใดเด่น 46มีสิทธิ์เป็นได้แต่ว่ามันบ่เด่น
ค่ะค่ะ
ครับผม
แต่ว่า
ค่ะ
30% เท่านั้นล่ะเก้า
โอ้
ครับ
แต่ว่าก็มีอยู่ 96ที่เขียนให้นะมีอยู่ให้โยมเล่นซุ่มนี้ละแต่ว่าปูเด่นให้ 46
เอาสี่ เอาสี่เอาสี่หก เฉพาะเพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชมเอา ปู่มั่นใจแล้ว46ล้านเปอร์เซ็นต์66กับ26คือตัวรอง
เลขประจำวัน วันพฤหัส
86สิมาจั่งใดปู่
ฮะ
86มันสิโผล่มาจั่งใด
86ดี คือ86นี่ปู่ก็บ่ได้มักเพราะปานใดแต่ว่าก็
เป็นเลขคู่นี่ฮะ
อยากให้โยมเรียนหลาย
เป็นเลขคู่
เว้าไปโลดในคลิปอยากให้โยมเรียนหลาย
อ๋อ ค่ะ
ให้เน้นก็คือมี3มี46เน้นแบบบัก ห้วยอัดบักเสียดบักเต็มที่เลย46กัน
ครับ
อ๋อ
บัดนี้ตัวที่สิรองลงมาคือ
26
26กับ66เท่านั้น
เท่านั้น
อ๋อ
ซุมนั้นอย่าไปเรียนหลายเรียนตัวละ
อ๋อ อืม
50 บาท
อ๋อจ้ะ
ครับผม
เท่านั้นล่ะ
ครับ
บ่ให้เรียนหลายเพราะว่าปูมัก46ว่าหันนี่คือปูวงกลมให้เลย
นะ หาซื้อไว้แล้วมาแรงแหละ
93ให้โยม
อืม
นี่ออกวันพฤหัสเด้นี่ว่าหันเห็นบ่นี่วันที่1นี่เห็นบ่วันพฤหัสนี่
ซื้อไว้
สว่างร้าน
358เห็นบ่
เขาเจ้า เลขใกล้สิออกนี้ยังซื้อ
แมนแมน
เพราะว่าเขาย่านเด้เขาย่านเด้
ซื้อไว้ได้อยู่แต่ว่าเขาเจ้าให้70%
นี่
ครับ
คันเลขถูกเลขกันนะ
ครับ
364ออกเลขประจำวันเขา
ครับผม แมนแมน
ประจำวันล็อกวันที่1วันที่ 16
อ๋อ
เออ 364
นี่ว่าหัน358 ออกวันพฤหัสบดีประจำวันที่1นี่
ครับ เออ
สิเบิ่งวันที่มัน วันที่1 นี่ล็อกวัน
อ๋อ เอาท่านผู้ชมได้ยินปู่เว้า
วันที่ 1 นี่วันที่1เห็นบ่
มั่นใจแล้วเนาะ เออมั่นใจตัวใดท่านผู้ชมได้ยินแล้ว
วันที่1วันพฤหัสนี่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมโชคไผโชคมันขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ
ออก 8 มันออก 893 ล่าง 59 ไปตัวหนึ่งไปเบิดเลย8ก็ไป5ก็ไป3ก็ไป
ครับผมแมน งวดวันศุกร์บ่นี่
บานนี้ นี่
พฤหัส
6 3 4
634มา
6 3 4
มันมีติดอ่อนน้ำกันได้
อ๋อค่ะ
6 3 4
3นี่เตะทิมเลย
ครับ
ตามเตทีมอ้าวเหลือหกกับสี่
คันเป็น 4กับ6 ออกใส่กันก็เรียบร้อยเลย
มาด้วยกันได้อ้าวท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมโชคดีพอแล้วเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ คนละ